The Moment วันนี้เสนอเรื่องไฟป่ากลืนลอสแอนเจลิสเสียหาย หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านเลื่อนประกาศออสการ์ เหตุไฟไหม้ป่ากลืนลอสแอนเจลิส ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศภัยพิบัติคาดความเสียหายขณะนี้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านบาท ลามไปถึงฮอลลีวูด บ้านดาราถูกไฟไหม้ ออสการ์ต้องเลื่อนประกาศผล สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานจากลอสแอนเจลิสถึงความคืบหน้าเหตุไฟป่ารุนแรงที่ล้อมรอบลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาได้ลุกลามเข้าสู่ฮอลลีวูดฮิลส์ในวันพุธหลังไฟป่าในพื้นที่ฆ่าชีวิตประชาชนอย่างน้อย ห้า ราย ทำลายบ้านเรือนหลายร้อยหลัง และทำให้ทรัพยากรสำหรับการดับไฟและแหล่งน้ำถูกใช้งานจนถึงขีดจำกัด ประชาชนกว่า หนึ่งแสน คนได้รับคำสั่งให้อพยพ เนื่องจากลมแรงระดับพายุเฮอริเคนทำให้การดับไฟยากขึ้น และเปลวไฟลุกลามกินพื้นที่หลายพันเอเคอร์ตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา
Way. And until we get water tenders or the water system restored, uh, we're doing the best we can with just evacuating people out.
Oh, more.
Oh my god, look at all these fucking homes.
Zulu from operations, copy that. With that, do you need
Oh my god.
that strike team reporting there or no?
Holy fuck.
นี่คือไฟป่าครั้งใหญ่ นายกเทศมนตรีลอสแอนเจลิสกล่าวในการแถลงข่าวหลังจากเธอกลับมาจากการเดินทางทางการไปกานาส่วนความสูญเสียทางเศรษฐกิจบริษัทพยากรณ์เอกชน AccuWeather ประเมินความเสียหายและผลกระทบทางเศรษฐกิจเบื้องต้นไว้มากกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านบาท สถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่อื่นเผาผลาญพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง เอเคอร์ และทำลายบ้านเรือนในเนินเขาระหว่างซานตาโมนิกาและมาลิบู ไฟป่าอีตันไฟเออร์ที่เชิงเขาซานเกเบรียลเผาผลาญพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นหกร้อย เอเคอร์ และฆ่าชีวิตประชาชนอย่างน้อย ห้า คน ความช่วยเหลือและการจัดการนักดับเพลิงจาก หก รัฐถูกส่งตัวไปช่วยในแคลิฟอร์เนีย ขณะที่อีก หนึ่งหมื่น นายจากทางเหนือของรัฐถูกส่งลงใต้เพื่อต่อสู้กับไฟป่า โดยประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศสถานการณ์ภัยพิบัติใหญ่และร่วมกับผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเพื่อประเมินสถานการณ์โดยการยกเลิกการเดินทางไปอิตาลีเพื่อมุ่งเน้นการตอบสนองต่อภัยพิบัติครั้งนี้